ครับวันนี้ก็ได้ไป ที่สวนป้านุชลุงเปียนะครับ เราเดินทางนะครับตอนนี้ ก็ อากาศก็สดชื่นนะครับสบายใจสบายกายนะครับ อากาศหนาว มากครับตอนนี้ ก็ มีรถเล็กวิ่งรถวิ่งลมผ่านเร็วๆนะครับ ก็แบบว่าเออคือว่าลมแรง แต่อากาศก็หนาวนะครับ บรรยากาศก็สวยงามนะครับ ครับสวนมนุษย์ก็อยู่ที่ครับอำเภอกระโปงนะครับ อำเภอกระโปงนะครับจังหวัดพังงานะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาก็มาได้นะครับ ก็เข้ามาในซอยชื่อว่าเกาะกานะครับ ชื่อซอยนะครับ จะมีป้ายติดที่ที่ซอยนะครับที่ชื่อว่า สวนมนุษย์ลุงเปียนะครับ เข้ามาชิมนะครับมา เข้ามาได้นะครับ ที่หน้าโรงเรียนก็มาสามารถเข้ามาชิมได้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ถึงได้ที่สวนลุงเปียนะครับ สวนมนุษย์ลุงเปียนะครับนี่ สวนลุงเปีย สวนมนุษย์ลุงเปียครับ ธรรมชาติดีดีมากครับตอนนี้ครับ ธรรมชาติดีมาก นี่นะครับได้อยู่ที่สวนลุงเปียครับ สวนลุงเปียปนุษนะครับนี่ครับ นี่ สวยงามครับตรงนี้ครับ มี มีสะพานกลางน้ำด้วยนะครับ นี่ ครับเสื้อแดงครับ ปนุษปนุษนะครับปนุษ ปนุษเจ้าของสวนนะครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ ที่สวนมนุษย์ลุงเปียนะครับ ก็ธรรมชาติล้วนครับ อากาศหนาวมากครับ อยู่กลางน้ำนะครับโอ้โหสดสวยมากครับ นี่ก็อยู่สะพานรักษาศีลสาศีลสาลิกานะครับ <laughs> ก็นี้ก็เป็นรูปภาพเกี่ยวกับ จุดเช็คอินนะครับป้านุชลุงเปียนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้ ถึงที่ สวนของป้านุชลุงเปียนะครับ ก็บรรยากาศ กำลังสร้างใหม่นะครับกำลังสร้าง กำลังปลูกทุเรียนเพิ่มนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดถึงแปดปีนะครับ
ครับก็ได้ถ่ายภาพเก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ที่สวนมนุษย์ลุงเปียนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับ สวนมนุษย์ลุงเปียนะครับ และ
เอาที่ลง
ที่ได้นะครับ สวนมนุษย์ลุงเปียนะครับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทางช่อง
ใครชอบก็ โดย
Pong Esport ครับ channel นะครับ